สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบเจอกันอีกแล้วเนาะสำหรับฮานอย ฮานอย ฮานอยพิเศษ ฮานอยแล้วก็ฮานอยพิเศษ วันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะมาหาผลของวันที่สิบเจ็ดเรามาดูของที่ทำไว้ของงวดวันนี้ก่อน ของวันนี้ฮานอยปกติผลที่ได้ของเมื่อวานเจ็ดเก้าห้าสามแปดออกมาตัวตั้งอีกแล้วค่ะหนึ่งสี่หกมาตัวตั้งของเราอีกแล้วอ่ะข้างล่างเจ็ดแปดมาตัวตั้งอีกแล้วฮานอยพิเศษข้างบนออกหกแปดสี่ หกแปดสี่ก็มาตัวตั้งข้างล่างแปดศูนย์ไม่ได้จับแปดเจ็ดไปออกปกติเจ็ดแปดใส่ต้องปรับสูตรนิดนึงต้องปรับสูตรนิดนึงนะคะคือก็อย่างที่บอกว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จับให้เพื่อนๆก็ใช้แปดตัวนี้จับเองได้เลยนะคะจับใหม่ได้เลยเดี๋ยวเรามาหาผลของวันที่สิบเจ็ดกันดีกว่าผลของวันที่สิบเจ็ดก่อนที่จะมาหาผลของวันที่สิบเจ็ดเราก็ใช้ผลของวันนี้ก่อนฮานอยธรรมดาออกหนึ่งสี่หกข้างล่างเจ็ดแปดพรุ่งนี้ต้องให้ได้หาผลกันเลยนะคะคือบวกไว้แล้วเนาะเป็นยี่สิบหกสองสี่หกแปดหกลบหนึ่งเหลือห้าห้าสามหนึ่งสามเลขเข้าไม่เข้ายึดที่แปดตัวนี้นะคะยึดที่แปดตัวนี้นะยึดที่แปดตัวนี้นะคะเพื่อนๆจับเองได้เลยเนาะแต่เดี๋ยวจะจับเป็นแนวทางให้สองห้าสองสามสองสี่วันนี้ขอใส่สองสี่ด้วยสี่ห้าสี่สามสี่สามสี่หนึ่งสี่สามสี่หนึ่งสี่สามสี่หนึ่งหกสามหกสามหกหนึ่ง แปดสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หกแปดนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จับให้เพื่อนๆก็ใช้แปดตัวนี้จับเองได้เลยนะคะ เราจับชุดสามตัว ชุดสามตัว สองหกหนึ่ง หนึ่งห้าสาม สาม หนึ่งสาม แปดสองห้า ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเพื่อนๆก็จับเองได้เลยนะคะ ใช้แปดตัวนี้จับเหมือนเดิม จับตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ แล้วจะบอกว่า ฮานอยรอบนี้ใช้แทงของปกติและเอ้ยฮานอยพิเศษได้ด้วยนะคะ เพราะว่า คำนวณแล้วเลขมาตัวเดียวกัน แต่เพื่อนๆก็ถ้าชอบก็จับเองได้เลยนะคะ จะชอบตัวไหนก็จับเองได้เลย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ นี่นะคะพรุ่งนี้ขอให้ ตัวเลขเข้านะคะ บนล่างเลยเนาะ ขอให้เงินเข้ากระเป๋ารัวๆเลยนะคะพรุ่งนี้เนาะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับชมรับฟังขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ